มาครับ ทีมอาตอนแรกคลิปสั้นๆนะครับ พัฒนาขึ้นมาอีกหนึ่งขั้น หญ้าสามถุงนะครับหนึ่ง สองสาม ฟางสองก้อนเหมือนเดิมกากน้ำตาลเลยล้นแล้ว ในคุกนะครับ ปิดแล้วปิดแล้ว นะครับ สั้นๆนะครับ ฟาง บรรยากาศยังไม่แรงนะครับ ถอยออกมานะครับไงโอ้ ไงไงไงสุดว่าเขาอยู่ในขอบ เพิ่งบรรยากาศ นี่ ซื้อเสามาเนาะครับนี่เสา มาเพิ่มอีกแล้วครับรอบนี้ เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือลงทุนนะครับ เสาไม้จิกยังต้องการอยู่นะครับผู้ใดมีก็เสนอมานะครับ เสาไม้จิก ถือกฎหมายเลยครับว่ามีผิดกฎหมายครับอยู่นี่ มีแต่ของถูกถูกกฎหมาย จะพาไปเบิ่ง ง้อพี่เขยก่อนเอาแวะง้อพี่เขยจักหน่อยก่อน บรรยากาศยามแลงก่อนสิค่ำเนาะ มีคลิปจักหน่อยก่อนอ่านี่ง้อพี่เขยนี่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  อ่าถึงวันคลอดกำหนดวันคลอดสิบหกนะครับ สิบหกอะไรนี่นี่นี่ ปองขาดพอดีสุกกระป๋องพอดีนะ อ่านี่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  ผมหมักด้วยนะครับโอ้รูปร่างไง ไงดีนะครับรูปร่างตัวแต่ว่าลูกมันลูกมันตัวแรกมันบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดครับนั่นลูกบักปูครับบักปูแดงที่เคยทายเบิ่งครับแต่ว่าอุ้มมักครับแม่ใหญ่ดี ลูกนี่นะสิให้น้ำนมดีครับ ตอนมีเงินผมก็ซื้อซื้อแล้วไว้อยู่ครับผมมักอยู่ครับ มักงัวใหญ่ เออบ่แม่นบ่แม่นมักงัวใหญ่คือมักงัวเป็นบางโตนะครับที่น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 ี่ที่สิมาให้เบิ่ง เออมาเบิ่งนี่ก่อนต่อก่อน ถังน้ำ จากล้อรถยนต์หนึ่งร้อยบาท ไปเอามาอีกแล้วสองอันนะครับ อันละร้อย นี่หนึ่งอันสองอัน ซื้อมาแล้ว ครบแล้วผู้ใดอยากได้ ผู้ใดอยากได้สำหรับคลิปอ่า อันนี้ผมแนะนำได้เนาะครับ แนะนำบอกพิกัดได้ หรือว่าสิฝากผมซื้อก็ได้ในทางที่ผมไปเฮ็ดงานเนาะครับก่อนผมมีเวลาผมก็สิ อ่า ติดรถไปให้ นี่ครับเครื่องม้วนฟางที่เรา อันนี้นะครับ ฤดูการจอดครับหมดการม้วนแล้ว นี่สภาพโอเคเนียบนะครับบ่ได้ล่างนะครับบ่ได้ล่างแต่ว่าก็สภาพโอเคก็ เชือกเป็นเชือกเบอร์แปดนะครับเชือกเบอร์แปด หนึ่งม้วนได้ร้อยสี่สิบสามก้อนนะครับถ้าปกติไม่มีก้อนแตกก้อนอะไรนะครับ เครื่องยนต์คูโบต้าถ่ายเร็วๆรัวๆให้เบิ้งซื่อๆนี่ มีความคิดว่าสิปล่อยออกอยู่แต่ว่าก็ บ่ทันได้ แน่ใจว่าสิปล่อยออกที่ลีที่เล่นนะครับ จอดไว้อยู่นี่นะครับเพราะว่านี่ เขามีนะครับคูโบต้านะครับ เอ่อเรามีคูโบต้าสี่สิบอ่าสามสิบหกแรงแล้ว เขาก็เลยมีความคิดว่าเอ้ยเขา มีรถจังซี่แล้วเขาน่าสิ ซื้อเครื่องอัดฟาง ดีไหมแต่ว่าสิสิบ่รับจ้างนะครับปกติเฮียนผมสิบ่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 รับจ้างครับเพราะว่า บ่มีเวลา บ่มีคนเฮ็ด ซื้อมาใช้ส่วนตัวนะครับ ก็ซื้อมาใช้ส่วนตัวก็เลยเป็น เหตุผลของการซื้อเครื่องตัวนี้มานี่แหละครับนี่ ซื้อเครื่องตัวนี้ห้าหมื่นห้านะครับ ห้าหมื่นห้าพันบาท ค่าส่งสี่พัน ผู้ใดสนใจก็ลองสอบสอบถามเขามาเบิ่งนะครับสำหรับคนที่อันนี้นะครับ เปิดก็เปิดตรงข้างหน้านี่นะครับเปิดบ่ได้นะครับเพราะว่าข้างบนมันมีนี่อยู่ให้ถ่ายเบิ่ง ซื่อๆรีวิวเบิ่งซื่อๆนะครับคลิปที่เฮาอันนี้ไว้ ให้เบิ่งบรรยากาศเฮียนนะครับอ่าอ่างน้ำก็ที่ว่าตอนนี้มีสามอันก็บ่ทันได้เฮ็ดอิหยังเนาะครับเพราะว่าว่าสิเอาไปเฮ็ดเอ่อ อ่างน้ำอยู่ในคอกอีกอันนึงสิไปกันสิไปคันเฮ็ดคอกแบบให้มันเป็นอ่างน้ำในคอกอย่างดีเลย ที่วางแผนไว้ แล้วก็นี่คือลำ ลำกระสอบละหนึ่งร้อยบาท ถ้าสมมุติว่า ได้ให้กินใส่อาหาร TMR มือละกระสอบนี่โอ้โห อ้วนเลยครับลงทุนวันละกระสอบสามสิบวัน สามพัน บาท เฮ็ดได้ครับเฮ็ดได้เพราะว่าเขามีเงินเดือนเราทำได้ แต่ว่า มันไม่มีลำขาย ที่คุ้มบ่แม่นว่ามีลำขายที่คุ้มเลยครับคันไปซื้อโรงสีใหญ่นี่บ่ได้เด้ครับราคานี่ กระสอบนี่ร้อยหนึ่งบ่ได้เด้ครับนี่ แฮะร้อยกว่าแฮะเกือบสองร้อยครับ มันก็บ่คุ้มครับนะเขาต้องมองหาจุดคุ้มนะครับ เอานะครับ นี่รอ ถ่ายเบิ่งบรรยากาศซื่อๆเนาะครับฝนก็จะตก ฟ้าห้องครึ้มค่ำครึ้มค่ำ ผิวไปใส่แล้วบุ วันเสาร์ที่ เอ้ยมื้อนี้วันที่เท่าไหร่สิบเก้าเดี๋ยว วันที่ยี่สิบ ยี่สิบวันเสาร์ที่ยี่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาอย่างเบิ่งบรรยากาศนะครับ โอ้เบิ่งบรรยากาศหมู่บ้านเขานะครับ บ่มีแนวไทยให้เบิ่งเนาะครับอ่าพอมีคลิปอัพบรรยากาศหมู่บ้าน เป็นส่วนหนึ่งของบ้าน หลักด่านเนาะครับ ที่เป็นคุ้มน้อยคุ้มวัดคือมี บ้านอยู่หนึ่งหลังสองหลังสามหลังสี่หลัง สี่หลังเดี๋ยวผมมีนับเป็นห้าหลังหกหลัง เจ็ดหลังแปดหลังเก้าหลัง สิบหลัง สิบเอ็ดหลังสิบสองหลังนะครับสิบสองหลัง สิบสองหลังตาแต่ว่ามาอยู่อีหลีที่มีคนอยู่จริงๆก็หนึ่งหลัง สองหลัง สามหลัง สี่หลัง ห้าหลังหกหลังเจ็ดหลังแปดเก้าหลังเนาะครับเก้าหลัง เก้าหลังนะครับ มีคนมาอยู่แท้ก็คือเก้าหลังเป็น เป็นส่วนแยกออกมาจากหมู่บ้านใหญ่นะครับ หมู่บ้านใหญ่ก็คือหมู่บ้านอยู่ข้างในมีห้าสิบหลังก็ออกมาประมาณห้าสิบกิโลครับออกมา เลยบ้านหลักดานออกมาเป็นหมู่บ้านสุดท้ายที่ เป็นตำบลหนองโสภะอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับที่เป็น หมู่บ้านสุดท้ายแต่พอเพราะว่าเพราะว่าขันขามไปทางพุ่นเราก็จะเป็นหนองสองห้องขามแอกไปเป็นสองสองห้องแล้วก็ขามแอกไฟฟังพุ่นก็จะเป็นประท้ายนะครับเป็นชายแดนนะครับสำหรับผู้ที่มาซื้อหญ้าผมก็มาง่ายๆครับ มาไม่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 ยากครับ ซื้อหญ้าผมไม่ยาก เอิ้นว่าหมู่บ้านเกาหลีครับมีอยู่สำนีแหละครับตะกี้ผมก็อยู่บ้านไหนเนาะครับตะกี้ก็เลยย้ายออกมาอยู่บ้านนอก บ่อยู่อยู่อยู่บ้านนั่นหมู่บ้านน้อยบ่บ้านนอกนะครับเนี่ย รีวิวบรรยากาศของเขานะครับ ช่วงลงทุนผมมีหยัง ทายให้เบิ่งก็ทายไปนะครับ อยู่กับอ่านี่บ้านพี่สาวเนาะครับอยู่น้ำกัน นี่บ้านครอบครัวอยู่ด้วยกันนะครับ ช่วยกันทำมาหากินนะครับ สร้างเนื้อสร้างโตน้ำกัน ข้างหลังก็คือตอหน้าเขาเลยเนาะครับ ตอหน้าตอสะที่เขานี่ ให้เบิ่งบรรยากาศเนาะครับ บรรยากาศบ้านๆ ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับยามแลงพี่ซ้ายก็จะไปตัดหญ้ามาแล้วก็สับ กว่าสิสับแล้วก็หกโมงครึ่งครับเพราะว่าเขาก็ รอเวลาไปตัดอยู่ตอนที่มันแดดลมลมตกเนาะครับเขาก็บ่ได้ฟ้าวเนาะครับ แดดลมลมตกเขาก็ค่อยไปสับมา มาเฮ็ด อ่าสำรวจเบิ่ง เยี่ยมชมบรรยากาศ ในการที่เขาสิพัฒนาทิศทางของฟาร์มงัวของเขาไปเรื่อยๆ กะมื้อนี้มื้อนี้มีคนลูกค้ามาซื้ออ่า หญ้าผมอยู่เนาะครับมื้อนี้ที่ว่าช่วงหนึ่งว่าหันผมจองไว้ให้เพิ่น อ่าสองเจ้าสามเจ้าเพิ่นก็บ่มาเอาก็เลยบัดที่นี่สิขายแบบ แบบบ่ให้จองครับแบบ เจ้าพร้อมเจ้ามาซื้อเลยจังซี่นะครับเพราะว่าจองไว้สองเจ้าแล้วเพิ่นเทไปสองเจ้าแล้วครับก็เลย ให้เจ้าอื่นมาเอา เพิ่นมาเอาไปแล้วก็ขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้สำหรับอ่าลูกค้าเนาะครับแต่ว่าผมบ่ได้อ่าไป take care เพิ่นปานใดไปบอกแค่เพราะเพิ่นตัดเพิ่นนี่หยังเพราะว่าอ่ารู้สึกว่าบ่ค่อยสบายโตปานใดรู้สึกเป็นเพลียๆบ่ได้เป็นโควิดด้วยครับแต่หมายถึงว่าเป็นเพลียๆนี่เหนื่อยเฉยๆครับ นั่นล่ะ ก็เลยให้เพิ่นจัดการเองทุกอย่างก็คือมาก็คือตัดเอาอ่าลูกค้า ปอกถุงเองได้กี่ถุงลูกค้าพอแล้วก็แจ้งแจ้งยอดมาแล้วก็โอนตังให้กันก็เรียบร้อยครับมีมีสำนันครับของผมที่ผมเห็ดกันอยู่นี่ หาบรรยากาศให้เบิ่งเนาะครับนี่ข้างหลัง ข้างหลังบ้านเขาอันนี้ก็จะเป็นหน้าเขานะครับเนี่ย หน้าที่เคยเห็นหน้าหยอดนะครับนี่ครับ อันนี้คือขิงวัวนะครับ ที่พี่ชายเอามา อ่ายายใส่เขานะครับ ขันแม่นเอาไปใส่ หญ้าแพงโกลาที่ผมปลูกนี่โอ้บ่ต้องสืบเลยครับ งามครับแต่ว่าเราก็ทำนาด้วย แบ่งกันนะครับแบ่งกันแบ่งกัน ให้มันอยู่ด้วยกันได้ปรับ ปรับเข้ากับอ่า ปรับเข้ากับบริบทของ บ้านเฮาของฟาร์มเฮาของสวนเฮานะครับ ที่เฮาเฮ็ดไปจังซี่นะครับ ข้างหลังบ้าน เป็นประมาณนี้เนาะครับ บรรยากาศบ้านๆเนาะครับบ่ได้อิหยังหลาย อยู่กันแบบบ้านๆเป็นบ้านเล็กๆที่เวลามีบุญมีงานก็ช่วยเหลือกันเต็มที่นะครับ ไม่ได้แบ่งไม่ได้อะไร บรรยากาศบ้านๆ ครับผมท้ายคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับลูกค้านะครับที่มาเอาเนี่ย เพราะว่าช่วงนี้มื้ออื่นเพิ่นก็นัดมาเอาอีกอยู่ครับแต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิเหลือหลายปานใดอ่าจังใดก็ทักมาอีกเด้อครับคันเหลือก็สิพอแบ่งอยู่เพราะว่าผู้เพิ่นนัดสิมาเอาเพิ่นก็บ่มาเอาเฮาก็สิ แบ่งให้คนที่ว่าพร้อมมาเอาเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็คนก็อยากได้ได้หลายอยู่ผมขายกิโลสามบาทเนาะครับเอาเตรียมเคียงตัดหญ้ามาเองแล้วก็เตรียมกระสอบมาเองเนาะครับ มาฮอดตัดเอาเลยตัดเอายัดใส่กระสอบ อยากได้เท่าใดก็ตัดเองเลยครับแล้วก็มานับสอบกัน แล้วก็คิดราคาขึ้นรถจ่ายเงินครับผมง่ายๆครับบ่ได้อิหยังมากมาย ครับผมคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับพาเบิ่งบรรยากาศ รอบบ้านซื่อๆหวัดดีครับ